คาดหวังตั้งเป้าไว้อย่างช้าคือ 6 เดือน ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ วันที่เซ็นสัญญาคือพี่ตา บอกว่า พี่มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว คือพอได้ฟังคำนี้แล้วแบบมั่นใจมาก <laughs> มั่นใจและอุ่นใจมาก ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวค่ะ พี่ตาโทรมาแจ้งว่าลูกค้าจองแล้วนะ โอ้โหมันเกินเป้ามาก วางไว้คือ 6 เดือนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมาลีค่ะ ขายบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะ หมู่บ้านเดอะทัช ทาวน์โฮมราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์2มีพี่ตาเป็นผู้ดูแลค่ะ บ้านหลังนี้ซื้อเพราะว่ามีลูกสาวก็เลยเลือกซื้อที่ว่าอยากอยู่บ้าน อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้อยู่มาครบ 6 ปีเต็มพอดีค่ะ แล้วก็ตัดสินใจขาย เพราะว่าแฟนรับราชการทหาร แล้วก็จะย้ายไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยจะไปซื้อใหม่ที่โน่นค่ะ เคยคิดค่ะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เห็นทำวิธีแบบขายเองอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างใช้เวลานาน แล้วก็ดูมาด้วยความที่พี่สาวก็เคยขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยวิธีเนี้ยมันจะช้า แต่ทีเนี้ยเราอ่ะอยากขายให้ได้ไว เพราะว่าอีกไม่นานแล้วจะย้ายแล้วอะไรเงี้ย ก็คือก่อนจะไปเนี่ยเราก็อยากจะขายให้มันเสร็จสรรพไปก่อน ดูไว้หลายเพจมากเลยค่ะ ก็เห็นบริษัท Bangkok Asset เนี่ยค่ะ ก็เลยทักไปที่เพจค่ะ ดูจากรีวิวอะไรแล้วก็คือขายได้ไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูวิดีโอนานมากค่ะ กว่าจะตัดสินใจทักไปอะนะคะ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆพี่ตาก็ทักมาค่ะ เพจนี้ทักมาแล้วก็คือเอาเพจนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นเพจที่หนึ่งที่ไล่ลำดับไว้มันมี3เพจนะคะ3บริษัทที่ กำลังปรึกษาแฟนอยู่ว่าจะให้บริษัทไหนเข้ามาขายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คาดหวังตั้งเป้าไว้อย่างช้าคือ 6 เดือน ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ วันที่เซ็นสัญญาคือพี่ตา บอกว่า พี่มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว คือพอได้ฟังคำนี้แล้วแบบมั่นใจมาก <laughs> มั่นใจและอุ่นใจมาก ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวค่ะ พี่ตาโทรมาแจ้งว่าลูกค้าจองแล้วนะ โอ้โหมันเกินเป้ามาก วางไว้คือ 6 เดือนนะคะ ประสานงานได้ไวทุกขั้นตอนเลยค่ะ ติดต่ออะไรให้เสร็จสรรพคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ไม่เคยโอนบ้านโอนอะไรเนาะ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ คือพี่เขาให้ข้อมูลให้รายละเอียด คือให้ข้อมูลอย่างครบถ้วน แล้วก็รวดเร็วมากค่ะ ขายบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ รวดเร็วทันใจค่ะ แล้วก็พี่ตานะคะ บริการได้ดีมากๆค่ะ ให้ข้อมูลให้รายละเอียดอะไรครบถ้วนดีมากเลยค่ะ ขายได้ไวกว่าที่คิดเลยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ